ผ่าน turn เพียงเท่านี้ครับ
ครับผม turn ของผมครับโอ้มือดีเกินครับตัวได้ไปไหนทิ้งไปนั้น ทิ้งไม่ได้ครับผมทำไมต้องทิ้งอันนี้แทน
<laughs> อุ้ย life ฟรี
ไรฟรีๆจากนั้นครับผมกาชาอีกรอบนึง
<laughs>
Curse Sugar Sparkle เข้า soul ครับ soul charge เออ ไม่ดีเลยนะจบ battle ครับผมทิ้งมือหนึ่งใบทิ้ง normal ได้เลยครับผม
ครับผม
มีเยอะเกินไปแล้วลุกขึ้นมาครับดากอนิกไม่ใช่ครับ ลูทีเซีย
<laughs> ดักกุนิกลูตีเซีย
ดากอนิกลูทีเซียโจมตี vanguard อีกรอบหนึ่งครับได้เหลือหนึ่ง
การ์ดไฟท์แวนการ์ด โอเวอร์เดรส
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดวลการ์ดกันอยู่กับผมไฟเตอร์ไม
และผมไฟเตอร์ตุน
โดยคลิปนี้เราจะใช้ของจากชุด DLBT 03 กันนะครับ
ครับผม
ก็มาเริ่มกันเลยแลกกันสับกล่องการ์ดก่อนครับผม
ได้ครับ
sleeve เหมือนกันเลย
แน่นอนครับสีอย่างนี้
หาผู้เริ่มก่อนนี่ครับทอยลูกเต๋า
สีชายแท้ครับผม
ผมให้คุณลูกเล็กๆ
เล็ก
<laughs> เล็ก ทอยครับ4ครับ
ผมทอยได้3
ผมเริ่มก่อนครับผม
ได้ครับผม
ยังเลือกไม่ได้ฮะ
ก็ใครได้มากกว่าจะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับผม
ใช่ครับผมจั่วการ์ดคนละ5ใบครับ
ผมจั่วมา5ใบครับ
เปลี่ยนมือ1ครั้งโดยการนำมือกับเขาใส่กล่องแล้วจั่วคืนนะครับผมเปลี่ยน2
ผมเปลี่ยนแค่1ใบ
เปลี่ยน3แล้วกัน1 2 3ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปเราจะมี list deck ให้ดูก่อนนะครับเริ่มจาก list deck ของผมครับ deck ของผมก็จะเป็น deck บิชูนะครับผมเป็นสาย glitter ของสีชมพูนั่นเองนะครับจุดเด่นก็คือเล่นคู่กับโมคุโนะนะครับผมที่สามารถสลับเป็น vanguard ได้ครับผม vanguard จะโจมตีสูงสุดถึง2รอบนะฮะก็ wave รวมๆก็โจมตีได้สูงสุดถึง4 wave แต่ว่าจุดเด่นก็คือจะเล่นเป็นออเดอร์เตรียมพร้อมเสร็จสิ้นนะครับผมเซตคู่กับ Flower Cannon Ball นะครับ Cannon Ball ก็จะมีความสามารถเปลี่ยน text vanguard ให้จิ้มหมื่นสับเป้าแทนการยิงนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck มิชูนะฮะ
ส่วนนี้นะครับผมเป็น deck ของผมเอง นี่เลยครับผมก็จะเป็นสายของลูทีเซียนะครับผมโดย deck นี้นะครับผมก็จะเล่นคู่กับออเดอร์บรรเลงศาสตร์เวทนะครับก็จะมี2แบบให้เลือกนะครับผมระหว่างเป็น normal order กับ bit order นะครับโดยที่ normal order นะครับผมก็จะเป็นออเดอร์ที่สามารถร่ายใน turn ตัวเองได้นะครับผมใช้งานได้เมื่อ vanguard เป็นลูทีเซียก็คือนำการ์ดใบนี้เข้า soul นะครับผม soul charge 1ใบแล้วก็เลือกการ์ดจากใน soul คุณไม่เกิน1ใบนะครับผมที่มีเกรดต่ำหรือเท่ากับ vanguard ของคุณ call การ์ดนั้นลง rear guard ได้และได้รับ 5,000 นะครับผมก็เอามาเล่นทำบอร์ดนั่นเองนะครับผมมันก็จะมี bit order นะครับผมก็จะบอกว่าเล่นได้หาก vanguard คุณเป็นลูทีเซียแล้วนะครับนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul เลือกการ์ด unit ของคุณ1ใบนะครับผมบวก 15,000 จะจบการต่อสู้นั้นนะครับหากใน soul มีศาสตร์บรรเลงเวท4ใบหรือมากกว่านะครับผมจะได้จั่วนะครับผมก็จะเป็นใบป้องกันนั่นเองแต่ไฮไลท์เลยนะครับผมจะอยู่ตรงที่เกรด3นะครับผมกิมมัวเอวาร์นะครับผมลูทีเซียบอกว่าหากคุณเล่น normal order นะครับผมการ์ดใบนี้จะบวก 5,000 ด้วยจนจบ turn เลยแล้วก็ skill อ่ะเก่งมากครับผมบอกว่าเมื่อ unit โจมตีนะครับผม สามารถ counter blast ได้นะครับผมใช้งานความสามารถ 2 อย่างด้านล่างนี้ตามจำนวนศาสตร์เวทนะครับผมใน soul ของคุณ2ใบหรือมากกว่านะครับผมจะได้จั่ว1และบวก5,000จนจบ turn 4ใบนะครับมันจบการสู้นั้นนะครับผมทิ้งการ์ดมือ1ใบแล้วก็ลุก unit นี้นะครับผมมาตีได้นะครับผมแล้วก็ได้-1ด้วยนะครับผม
นี่คือ Overlord สินะ
Overlord ในรูปแบบของสาวน้อย
Overlord ใส่กระโปรง
ใช่ครับก็คือทำ wave ได้ถึงสุด4 wave เลย
โอเคครับ งั้นถ้าพร้อมแล้วเรามา Stand up the Vanguard
Stand up the Vanguard
ตัวเลือกของผมคาบเรียนช่วงบ่ายมิชู
ของผมนะครับผมเริ่มฝึกฝนร่างกายใหม่จากศูนย์ลูทีเซีย
โอเคครับ ผมเริ่มก่อนจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบครับผมผมทิ้งใบนี้เลย
ได้ครับ
ride ครับผม Happy Shopping มิชูนะครับผม เมื่อ ride ครับตัวเริ่มนะฮะ search order เตรียมพร้อมเสร็จสิ้นมาเซตนะฮะ
ครับผม
นี่เลย
มาแล้วคืออะไรครับ
ออเดอร์เตรียมพร้อมเสร็จสิ้นเข้าสู่ order zone อันนี้ผมขอไว้ข้างนอกแล้วกัน แล้วก็ skill ของเตรียมพร้อมเสร็จสิ้นนะครับผม rest ครับผม ชาร์จหนึ่งใบปึ๊บ เราสามารถเลือกกระสุนปืนใหญ่จากมือหนึ่งใบเข้าสู่ order zone ครับ ผมเลือก Power Cannonball นะครับผมแบบนี้เมื่อเข้าสู่ order zone ครับ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเคครับ
ผ่าน turn เพียงเท่านี้ครับ
ครับผม turn ผมครับโอ้มือดีเกินครับตัวได้ไปไหนทิ้งไปนั้น ทิ้งไม่ได้ครับผมจำเป็นต้องทิ้งอันนี้แทน
<laughs>
<laughs> เอาเกณฑ์หนึ่งมาเลยครับผม นี่แหละครับผมแม้จะเป็นวันหยุดก็ขุกตัวเองอยู่ในห้องครับลูทีเซียอ่านหนังสือต่อไปครับตัวเริ่มครับผมไล่ทับแล้วผมเริ่มหลังได้จั่ว โอ้โหมือดีเกินครับผมผมจำเป็นต้องเล่นแล้วล่ะ
เอ้ย
ออเดอร์
มาแล้วครับ
ไล่ก่อนครับผมเอาการ์ดใบนี้เข้า soul ครับ
ครับ
soul charge หนึ่งใบ คิ แล้วก็ปึ๊บคอเลย
โอเคครับ
แล้วก็บวก 5,000 ด้วยครับผมเอามาบวกพลังโจมตี
ตัวที่คอบวก5,000
ครับผมทำได้แค่นี้โจมตีครับผม 8,000 vanguard
No guard ครับผม
ได้เช็ค ไม่มี trigger ครับ
damage check front ครับผม
โอ้ตีไม่เข้า
ส่งพลังให้กับแวนการ์ด
จะเป็น 18,000 ผมตีออก 10,000 10,000 พอดี ตีไม่เข้าผ่านแล้วครับ
ครับ เขาเดินจั่วครับ
ครับผม
stand ขึ้นมาก่อนทิ้งมือหนึ่งใบ ผมขอทิ้งใบนี้แล้วกัน ride ครับผมซัมเมอร์อันเปล่งประกายมิชูครับผมเมื่อ ride มาครับเปิด5ครับผมหยิบ glitter หรือว่าออเดอร์กลับขึ้นมือครับผม ผมหยิบออเดอร์กระสุนปืนใหญ่ครับกลับขึ้นมือแล้วสับก่อน แล้วก็ skill เตรียมพร้อมเสร็จสิ้นบรรจุลูกกระสุนฮะชาร์จหนึ่ง เสร็จครับผม Power Cannon Ball จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ
ได้ครับ
แล้วก็ skill ของโมคุโนะครับผมจากในหลุมบอกว่า เมื่อมีการเข้าสู่ order zone ของคุณนะครับผมถ้าบนสนามผมไม่มีโมคุโนะอยู่สามารถ soul blast โดดลงช่องหลัง van ได้ soul blast ลงช่องหลัง van ครับผมปึ้ง
เฮ้ยมาแล้ว
ใช่มาละ ลงครับ แล้วก็ battle เลย
มาเลยครับ
10,000โจมตีที่ vanguard
10,000 ผมขอร่ายออเดอร์ครับผมบิดออเดอร์
เฮ้ยบิดแล้วบิดอีก
เอาเข้า soul ใช่ครับผมบวก 15,000 เป็นชิว
โอเคครับ
15,000 ครับ
โอเคงั้นจู่โจมเลย
ไม่เข้า
18,000
อันนี้ไม่ป้องกันครับแรงเกิน
ได้เช็คไม่มี trigger ครับผม
โอ้ damage check ไม่มี trigger ครับยูกะนั่นเองครับ
ผ่าน turn เพียงเท่านี้
stand draw ครับ จัว ทิ้งครับ
ครับผม
ride ครับผม เมื่อถูก ride ครับผมเอามือหนึ่งใบเก็บเข้าใต้กองได้ครับ เก็บใบนี้ครับผม
ครับผม
แล้วก็สามารถหยิบออเดอร์ครับผมศาสตร์เวทได้หนึ่งใบ เหมือนผมจะมีบนมือเยอะแล้วนะครับผมผมจะเอาใบที่ผมไม่มี
ก็คือบิดออเดอร์หรือเปล่า <laughs> โอเคครับ
บิดออเดอร์
แต่ว่า turn นี้น่าจะครบ3ใบ4ใบน่าเรียบร้อยนะฮะ
จริงครับผมอ่ะให้ครับตัดกองให้หน่อย
ตัดเรียบร้อยครับ
ใช่ครับแล้วก็ อ่ะคอใบนี้ครับโนเทเรียครับผม skill ครับเมื่อลงมาครับดู3ใบได้ครับผม ซึมเศร้ามากครับผมต้องเอา1ใบในนี้เข้าโตครับ ผมเอาคีเข้าเลย ที่เหลือเรียงใต้กอง
โอเคครับ แปลว่าเปิดมา3 trigger
ใช่ครับแน่ๆฮะอันนี้ลงครับผม แล้วก็ใบนี้บอกว่าหากตีนะครับผมในโซมีบรรเลงเวท2ใบนะครับผมสัตว์เวทนะจะได้บวก 5,000 ด้วยนะครับผม
โอเคครับ
ใช่แต่หากผมมี4ใบหรือมากกว่าผมจะได้บวก 15,000 แทน
ฮะ
ไปครับใบต่อไปเลยนี่ฮะ ผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วผมต้องสุ่มละอันนี้ผมมี2ใบนี้นะครับผมถ้าไม่มีอะไรผมต้องโดดคีย์ลงมาละเอาเข้าโซก่อนครับ
โอเคครับ
ออเดอร์เนาะแล้วก็ soul charge หนึ่ง ฮึบเฮ้ย ยุยกะครับผม
แล้วโดดไปไหนครับ
แล้วผมกระโดดยุยกะลงมาได้ครับ
โอ้ย
โดดลงมาเลยโดดงั้นโดดฝั่งนี้แล้วกันครับผม
โอเคครับ
ตรงนี้โอเค
แล้วตัวที่โดดมาบวก 5,000 เนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็ 5,000 จากออเดอร์
ครับผม
อ่ะโจมตีครับผม vanguard ครับแล้วก็ skill ครับผมเมื่อตีบวก 5,000 นี่เลยครับ ใช่มีออเดอร์ถึง 3 ใบ
15 van แค่ 10 แต่ถ้าผมตก trig ตรงนี้ แล้วก็เสร็จกลายเป็นว่าจะ guard mid van ตรงนี้ได้ <laughs> เอาตรงนี้เลยละกัน no guard ครับผม
อยากจะ trigger นะ
ไม่นะ
vanguard โจมตี 10,000
10,000 ผมกัน 15,000 ครับผม
15,000 ก็คือมิดแล้วยกเว้นสิ่งนั้น
ใช่ ยกเว้นสิ่งนั้น
ออเดอร์อีกแล้วครับผมขึ้นมือครับ เด็กออเดอร์จริงๆครับผมอันนี้ 5,000 นะครับผมบวก13 18,000
18,000 การ์ด 15,000 แล้วกัน
ครับผมจบการสู้ครับของยุยกะครับผม โซบัสหนึ่งเอาขี้ขึ้นมือ
อ่าฮะ เฮ้ย เขาได้ชิว 15,000 ไปแล้ว
เอาชิวมากาดเลยครับไม่มีกาดแล้วจบ turn แล้วครับผม
Stand and draw ครับ ปึ๊บปึ๊บลุกในออเดอร์ด้วยจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ทิ้งมือหนึ่งผมทิ้งยุยกา <laughs> ride ครับผม มุ่งหน้าสู่ฝันคนแรกมิชูครับผม แล้วก็ไม่มี skill อะไรเป็นพิเศษ ผมกดใบนี้ก่อน rest ครับผม ชาร์จหนึ่งปึ๊บ โอ้ชาร์จโด PG แล้วก็ set order forward cannon ball ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
นั่นเบา ครับผม
จากนั้นกด skill ของ vanguard ครับ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ call มือหนึ่งใบลงช่อง rear guard ผม call ใบนี้ แล้วก็ตอนนี้บนมือผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงนี้ครับผม เอาใบนี้โจมตีใส่ vanguard ครับ เมื่อโจมตีครับ soul blast สองครับ retire หนึ่งใบครับผม
ไปดีครับ
โอ้ยยุยกะหรือว่าใบนี้ดี
มี2ใบให้เลือก
มีสองใบให้เลือกด้วย ผมยิงตัวตีแล้วกัน ยิง แล้วก็ ใบนี้ได้บวก 5,000
โอเคครับ vanguard โจมตีผมไม่ป้องกันครับผม
Drive Check ปึ้ง heal trigger ฟื้นฟ
ฮิวได้ด้วูย
ส่งพลังให้กับข้างนี้แล้วกันครับ
ได้ครับ
บวก 10,000 แล้วก็
เดี๋ยวก็เต้น
front ครับผม
แถวหน้าบวกหมื่น
ใช่ครับแถวหน้าบวก 10,000
แล้วผมจะกันยังไงไหว
1 damage ครับผม
1 damage เช็ค trigger บ้างไม่มีครับผม
ผมขอเอาข้างนี้โจมตีก่อนครับฮิตมี skill ครับ จะเป็น 28,000 ครับผม
28,000
ใช่ฮิตเปิด 5 หยิบโมคุโนะหรือว่าออเดอร์ครับ
คันนี้แรงกว่าแน่ๆเลย
ใช่
ผมกันตรงนี้ก่อนครับผม อ่ะบิดออเดอร์เอาเข้า soul ครับผม แล้วก็บวก 15,000แล้วก็มีผมมี สัตว์บรรเลง4ใบแล้วครับผมจั่วหนึ่ง
เฮ้ย ได้จั่วด้วย
ได้จั่วคืนฮึบ draw trigger
<laughs> กาดเป็น 35,000 เนาะ
ครับผม
แล้วผมเอาข้างนี้จู่โจมครับ
จู่โจม
โจมตี 30,000
ผมการ์ดไม่ไหว no guard
เฮ้ย ฮิตมี skill ครับผมแต่ว่า
โอ้ยฮิตตัวดีๆผมด้วย
ในหลุมผมยังไม่มีผ่าน turn ครับ <laughs> ยังไม่มีอะไร
stand and จัว มือไม่อยากทิ้งเลย skill ครับ บอกว่าหากมีบรรเลงศาสตร์เวทใน soul ครับในกรณีที่ทำการไล่เกรด3ที่เป็นลูทีเซียนะครับผมผมสามารถ soul blast 1ได้ แทนการทิ้งมือ
สบาลูติเซียเนาะ
ใช่ครับผม มาแล้วลูทีเซีย
อุ้ย life ฟรี
ไรฟรีๆจากนั้นครับผมกาชาอีกรอบนึง
<laughs>
เคิร์สชูก้าสปาร์เคิลเข้า soul ครับ soul charge เออ ไม่ดีเลยนะแต่เอาเป็นใบอื่นลงมาได้ครับเกรด2แล้วกัน ลงฝั่งนี้
ครับผม
บวก 5,000
บวก 5,000
บวก 5,000 แล้วก็ turn นี้ออเดอร์ครับ van บวกอีก 5,000 ขอปกติครับผม
ปึ้ง
แล้วก็ skill ของยูกะครับผมอยู่ตรงนี้แล้ว5,000นี่ skill เป็นนี้ครับหากใน soul มีสัตว์บรรเลงไว้2ใบครับผม soul blast 1บวกหมื่น
โอ้ย บวกพลังรัวๆ
บวกพลังรัวๆเอาไปตี แค่นี้พอครับหอมปากหอมคอตอนนี้ผมมีสัตว์บรรเลง5ใบ
<laughs> ไม่ต้องนับเลยว่าครบ4ใบหรือเปล่า
ใช่ครับผม quest ครบแล้วครับผมเริ่มจากตีด้วย vanguard ครับแล้วก็ skill ของ vanguard ครับผมเมื่อโจมตีครับ counter blast 1ครับผมจั่วการ์ด1ใบครับมีสัตว์ออเดอร์2ใบแล้วก็บวก5,000จะเป็นบวกหมื่น จะตีออก23,000ครับผมแล้วก็จบการสู้ครับผมจะมาทิ้งมือแล้วก็ลุกมาตีใหม่ได้ได้-1
23,000 no guard ครับ
No guard twin ได้ครับ first check heal trigger
เอ้ย
โอ
เขาฮิว
้ ให้พลังฝั่งนี้แล้วกัน ให้10,000แล้วก็ฟื้นฟู1
ครับผม
damage second check ครับ ไม่มี trigger แต่
เฮ้ยแต่เขามี persona
ได้หน้าเพอเทิร์นหน้า
1 damage ครับ หน้ามือ
หน้าเพอจบ battle ครับผมทิ้งมือ1ใบทิ้ง normal order เลยครับผม
ครับผม
มีเยอะเกินไปแล้วลุกขึ้นมาครับดากอนิกไม่ใช่ครับ ลูทีเซีย
<laughs> ดักกุนิกลูติเซีย
ดากอนิกลูทีเซียโจมตี vanguard อีกรอบหนึ่งครับได้เหลือ1
ได้เหลือ1
ได้เดียว
ผม no guard แล้วกัน
no guard ไม่จะเป็นความหวังที่เล็กน้อยแต่ผมก็เช็คไม่ได้เลย
<laughs> Damage check ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
โอ้ยตีเลยครับตีต่อครับ 25,000 ลูทีเซียบวก 15,000 ตรงนี้
25,000ลูติเซียการ์ด 15,000 ครับ
กาด 15,000 เป็น 28,000 แล้วก็ตรงนี้ตีครับผม 10,000 20,000 33,000
โอ้โห33,000 no guard เลย damage check heal trigger ส่งพลังให้เกือบเวนเกิด
ฮิว
ฟื้นฟูครับผมผมวางเป็นพิธี
โอเคครับจบไปเท่าครับยุยกาครับโซบาสหนึ่ง โซบาสเป็นคนเลยครับผม
โอเคครับ
เก็บ normal ไว้ครับเอานี้ขึ้นมือครับ จบเธอแล้วครับ
ผมก็เดินจั่ว ลุกขึ้นมาก่อนฟึบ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  แล้วก็ผม persona ride ครับนี่เป็นแบบธรรมดา <laughs> จากหรูสู่ธรรมดาโอเคครับ ride ครับมิชูแล้วก็แถวหน้าบวก
ไม่เป็นไรครับ
10,000 ก่อน
turn หน้าได้ผมก็เป็นเหมือนกันถ้าผมมี
เฮ้ย
turn หน้า
<laughs> โอเคครับ ปึ้งเฮ้ยแต่คุณ2 damage เองนะคุณน่าจะมี turn หน้าอยู่
ใช่ครับ
อย่างนี้เสร็จปุ๊บผมขอกด skill vanguard ครับ counter blast หนึ่ง โจหนึ่งครับ call มือหนึ่งใบ call ครับ แล้วก็ skill ใบนี้ครับผมดีซีอุดครับผมเมื่อลงมาชี้หนึ่งคนบวก 10,000 ชี้หลัง van บวก 10,000
โอ้ย ให้กันง่ายๆเลย
ใช่แล้วก็กด skill เตรียมพร้อมเสร็จสิ้นเลยครับผมชาร์จหนึ่ง
บรรจุกระสุน
บรรจุลูกกระสุนชาร์จหนึ่งครับผมแต่ว่าผมไม่มีกระสุน <laughs> แล้วก็กด skill ของ Flower Cannon Ball ครับแสกครับผมเปลี่ยนความสามารถ vanguard ให้เป็นเมื่อโจมตีครับผม soul blast 2ชี้ unit 3ใบครับบวก 10,000ผมเอา vanguard จู่โจมเลย จู่โจมครับ skill soul blast 2ครับผม soul blast 2จิ้ม13,000เป้าผมจิ้มอย่างนี้แล้วก็จิ้มหลัง van ตอนนี้ van โจมตีอยู่ที่21 31 41 51,000ครับโจมตีไปที่ vanguard
51,000
ใช่แล้ว
ป้องกันก่อน Perfect Guard
Perfect Guard
ทิ้งน้องแมว
โอเคครับผม drive check ครับผมปัง ปังอ้าวไม่มี <laughs> skill ของโมคุโนะครับผมเมื่ออีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1ทิ้งมือหนึ่งครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ใบนี้แล้วกัน stand ขึ้นมาครับและสลับกับ vanguard นี่ขึ้นมาเป็น
โอ้
vanguard ครับผม
เอามาตีใหม่
แล้วก็พลังก็จะโอนไปตรงนี้ อันนี้โจมตีครับ 38,000ครับผมได้เดียวเท่านั้นเพราะว่าเป็นเกรดหนึ่ง
เดี๋ยวผมให้เข้าเลย
ปึ้งเอ้าไม่มี trigger
เฮ้ยโอ้ได้ตัวเองด้วย
โอ้ยบอด
damage check เพราะ critical trigger
โอ้
ให้พลังกับ vanguard
แล้วก็ผมเอาข้างนี้โจมตีครับ
เอา ผมเอาคีย์ด้วย
<laughs> เอาทุกอย่าง อันนี้โจมตีครับผม hit มี skill ครับอันนี้บอกว่าถ้าตีใส่เกรด3หรือสูงกว่าจะบวกพลังเพิ่มขึ้นอีก 5,000 อย่างนี้ปึ๊บ
โอ้ย
บวกอีก 5,000 นี่เป็น18 28 38 43,000ครับฮิตมี skill ทั้ง2 skill เลย
43,000แล้วฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้เบาครับจะเป็น13 23 33 38ครับ
38อันนี้ผมไม่เข้าเลยครับผม
โอเคครับ
เช็คครับโอ้ไม่มี trigger
ผมเอา skill ของใบนี้ก่อนแล้วกัน soul blast 1ครับผม นำกระสุนจากหลุมนะผมมาเซตได้ เซตครับผมอันนี้เมื่อเข้าสู่ order zone ได้จั่ว แล้วก็ skill นี้ครับ boost hit ครับเปิด5ครับผม ไม่มีครับ ถ้าผมหยิบ glitter หรือว่ากระสุนนะครับผมใบนี้จะกลับเข้าใต้กล่อง ไม่มีสับให้ผมหน่อย
ครึ่งกล่อง
ปึ๊บ งั้นผมเอาข้างนี้โจมตี 33,000ครับฮิตมี skill เหมือนกันครับผม แต่ว่า ออเดอร์กระสุนผมไม่มีแล้วแล้วก็เมื่อโจมตีครับบวกอีก 5,000 จะเป็น13 23 33 38,000
38,000
ใช่ครับผม
อ่ะ 15,000ครับผมเป็น 38,000ครับแล้วก็ intercept
โอเคพอตก
จะเป็น 43,000ใช่ครับผม
trigger ผ่าน turn เพียงเท่านี้แล้วก็สลับกลับครับ รอผมสลับกลับก่อน <laughs> สลับกลับครับผ่าน turn ครับ
Stand ครับกระเด็นเลย แอนดอ แล้วก็ persona ride กลายเป็นร่างธรรมดา
โอเคครับ
<laughs> จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเคครับจากนั้นฮะ call เลยนี่
โอเคครับ
ครับผมอ่านชื่อไม่ออกแล้วมันมาทองเกิน
<laughs>
<laughs> เปิด3ครับผมเอาเป็น1ใบโอ้โห1ใบเข้าครับ
โอ้ยโอ้ยเสียเพอเพิ่ม
นี่แล้วกัน
โอเคครับ
ผมไม่ใช้แล้วออเดอร์
ไม่ยอมเสียเพอ
ไม่ยอมเสียเพอ แล้วก็ยังไม่มีอะไรครับ
ครับผมยูกาบวก5
turn นี้
บาทเนาะ
ใช่ครับ turn นี้เพอบวกพลังยืดการบวก 5,000 อันนี้มาตีค่อยเกิดนะครับผมแต่บวกหมื่นไว้ก่อน กันลืม หมื่น หมื่นแล้วก็หมื่น
โอเคครับ
จากนั้นครับ ยืดไก่ใบหนึ่ง
เอ้ย
แล้วก็คออีกครับ
เฮ้ย
เปิด3
รอบนี้เขาครบ
จริงครับ อันนี้เข้าครับ
ยูกะบวก 5,000
ปึ๊บโอ้โหผมเยอะมากครับตอนนี้โซมหาศาล คือการันตีมีเทคครับผม
<laughs> การันตีมีเทค
ใช่ครับ deck นี้เล่นแค่นี้พอครับผม Attack Phase ตีเลย turn นี้ไม่ได้เล่นออเดอร์จะไม่ได้บวกจาก skill นะครับผมแล้วก็จะเป็น 23,000 skill ครับเมื่อตี counter blast 1ครับผมแล้วก็จั่วการ์ด1ใบบวกเพิ่ม 5,000
28,000
28,000
No guard เลยแล้วกันเข้ามา
Twin Drive
ผมว่าคุณไม่คีๆหรอก
first check ไม่มีจริง second check critical trigger
เฮ้ย ยังมี
ส่งผลทั้งหมดให้กับแวนการ์ด
โอ้ยโอเวอร์ลอดเข้าสิง
โอ้หรอเขาสิง
<laughs> โอเคครับบวก10,000
ตรงนี้แหละ
ผม2 damage
2 damage ปรับ
คีออแวนการ์ด
คี
โอ้ย
โอ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มันยังไม่จบแค่นี้
ครับผม
skill ครับทิ้ง ลุกขึ้นมา ดากอนิกลูทีเซีย
<laughs>
<laughs> โจมตีต่อ ตีครับ skill once per turn อยากกดอีกใช้ไม่ได้
เท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ 28,000 จะเป็น1 trigger จะเป็น 38,000 ครับผม
38,000
เหลือแค่1 drive
38,000 48,000 53,000 1 over ครับ
1 over trigger
ใช่
มันจะเป็นแสงเล็กน้อย <laughs> critical trigger
โอ้ยขี่อีก
ให้ข้างที่หรูที่สุด
โอเคครับ
move ผมมีอันเดียว แล้วก็ตีด้วยข้างที่แรงที่สุดและหรูที่สุด ตีครับผม boost ด้วย skill ครับเมื่อตีครับให้อีก 15,000 เพราะว่ามีออเดอร์4ใบแล้วนะครับ จะเป็นหมื่น 20,000 30,000 30,000 45,000 45,000 58,000ครับผม
Perfect Guard ครับผม
นี่ครับอุ้ยการข้างแรงผมได้
ทิ้ง
อ่ะจบ battle ครับผม ผม soul blast 1ใบครับ soul blast เลย1ใบ เอาอันนี้ขึ้นมือครับผม
โอเคครับ
จะมาเป็น shield ให้ผมต่อ
พลังหาย
พลังหาย
<laughs>
<laughs> โดนยึดพลัง แบบนี้ครั้งนี้ตีต่อครับผมข้างนี้น้อยกว่าเดิม 10,000 เพราะไม่มี trigger จะเป็น 48,000ครับผม
48,000อ่ะบวก 15,000
บวกอีก 15,000 โอ๊ยกระเด็น นี่เลย นี่ครับ 48,000
48,000
ใช่ครับ
48,000ผมต้องการยังไงอันนี้ 43,000ครับแล้วก็ การ์ดครับใบนี้บอกว่าถ้าใน order zone ผมมีเตรียมพร้อมเสร็จสิ้นครับผมพลังบวก 5,000 shield บวก5เป็น shield หมื่น 53,000ครับผมเพราะอันนี้เป็น front บวก shield 5,000แล้วก็อันนี้เป็น shield หมื่น
เขากันได้แต่ยังผมยังไม่จบครับ
53,000
skill น้องยืดการต่อครับ
ครับผม
ออเดอร์ตอนนี้มีเหลือใช้ครับ ทิ้งอีกใบนึงครับผม เอาขึ้นมือ เอามาใช้ต่อ
ผ่านเนาะ
ผ่านแล้วครับ
โอ้ยผมต้องจั่ว persona สินะโอ้ย คุณล่วงเลยมือสั่นเลยฮะ
โมโห
จั่ว
ทำไม
persona โอ้ เนี่ยจั่ว <laughs> โอเคครับผมไม่มี persona ครับผมเล่นเหมือนเดิมชาร์จหนึ่งครับ ชาร์จ PG แล้วก็เซตครับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเคครับ
แล้วก็ กด skill ครับ order Flower Cannon Ball ครับเปลี่ยนความสามารถ vanguard ครับผม จู่โจมเลย soul blast 2ครับปั๊มหมื่น3ใบ หมื่น แล้วก็หมื่นข้างหลังแล้วก็หมื่นเป็นตัว V
โอเคพลังเท่าไหร่ครับ
van โจมตีอยู่ที่ 31,000ครับผม
31,000 43,000
43,000 2 drive
สองไดครับผม
ปึ้งโอ้โห persona เพิ่งมาปัง
โอ้
front ครับ
วันดิเกอร์
แถวหน้าบวก 10,000แต่ตรงนี้ไม่มีผลอยู่ดีโอ้ยบวก 10,000ครับแล้วก็อันนี้ผมวางให้ van บวก 10,000ก่อน แล้วก็กด skill ครับ counter blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ผมทิ้ง persona เลยแล้วกันเอารอดดีกว่า แล้วก็สลับ stand ขึ้นมาครับ อันนี้พลังหมื่นจากข้างบนก็ย้ายมาข้างหลัง อันนี้หมื่นจากข้างหลังก็ย้ายไปข้างหน้า
โอเคก็คือมีค่าเท่ากัน
<laughs> โอเค 18,000ครับ จู่โจมครับ ได้เดียว
18,000ได้เดียว
ใช่
ข้างๆเท่าไหร่บ้างครับผมขอถามหน่อย
ข้างๆ วันนี้โจมตีบวกอีก 5,000 23,000 33,000 43,000 43,000 กับ 38,000
43,000กับ38,000
ใช่แล้ว
ตรงนี้จะเบากว่าผมกันอย่างนี้แล้วกัน
ชึบชึบ
draw trigger ผมจะเหลือ 5,000
ใช่ครับ เพราะว่าผมเป็นเกรดหนึ่งนี่คือความลับของผมนะฮะ
แต่ผมกันหมื่นเป็นหนึ่งได้
หนึ่งได้
หนึ่งได้ ยะ
ได้เช็ค ไม่มี trigger งั้นผมเอาข้างเบาเปิดก่อนครับ 38,000ครับ
38,000
Hit me skill ตอนตีบวก 5,000 ครับ ปึ๊บ
ต้องตีบวก 5,000 ด้วย
ใช่แล้ว 38,000 ผมนับให้เรียบร้อยแล้ว
38,000 มือผมก็ยัง ไม่สามารถป้องกันเขาได้ ผมต้องปล่อยตรงนี้
เพื่อที่จะตก trigger
trigger เพื่อ
hit ครับ skill soul blast ผมเอา cannonball ไปติดไปเลยแล้วก็จั่วหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาแล้ว แล้วก็เอาข้างนี้โจมตีครับตูม
เท่าไหร่ครับขออีกที
43,000เอาบวก5 บาท
ขาด trigger เดียว ถึงจะเป็นแสงอันเล็กน้อยผมเชื่อในหัวกอง heal trigger
เอา
มีสองใบ เพราะว่าตรงนี้ได้38,000พอดีเลย
เป๊ะ
เป๊ะ
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ deck มิชูกับลูติเซียนะฮะ เป็นไงบ้างฮะลูติเซีย
ลูทีเซียก็ผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายนะครับผมเหมาะสำหรับว่าเด็กคนแบบว่า น้องๆมือใหม่อ่ะสามารถเล่นได้เลยเพราะว่าคล้ายๆกับ Dragonic Overlord นะครับผมโดยการเล่น
ใช่ครับ แต่เหมือนทำ quest เนาะ
ทำ quest เล่นออเดอร์นิดนึงครับผมก็จำออเดอร์แค่2ใบนะครับผมก็คือ
ครับ
normal order นะครับผมที่เข้า soul แล้วก็ call นะครับแล้วก็บวกพลังได้ด้วย กับใบนี้ก็คือ bit order ก็คือใบบวกพลังมี4ใบก็ได้จั่ว ใช่ก็จะเล่นแค่2ใบจำเทคง่ายมากครับผม
โอเคครับ
ครับ
สำหรับ deck มิชูของผมก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือเล่นคู่กับกิตเตอร์โมคุโนะนะครับผมสลับเป็นช่อง vanguard ก็เหมือนเอากิตเตอร์สลับอยู่ในช่อง
ใช่ครับ
vanguard ทำให้ shield ฝ่ายข้ามลด
ใช่ค
<laughs> เพราะว่า vanguard ผม
รับ ถ้าผมมีชิว 5,000 ตรงนี้นะ
<laughs> vanguard ผมเป็นเกรดหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าใครเอา deck มิชูไปเล่นก็สังเกตดีๆนะครับผม ถ้าเอาเกรดหนึ่งตีแล้วอีกฝ่ายการ์ด20,000มาก็บอกว่าไม่ใช่20,000นะ แค่15,000
ใช่ครับแต่ว่ามันมีผลมากครับผมเพราะว่าถ้าตรงนี้มีอีก 5,000 ก็คือจะกาดได้ครบทุกเลนเลย
ใช่
และผมก็จะเล่นได้
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเกรดหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
จริงครับกาดไม่ได้ไม่
ครับ แล้วก็ deck นี้ก็ข้อเสียจะมีนิดหนึ่งก็คือ deck ค่อนข้างไปไว เพราะว่าผมจะชาร์จหนึ่งแล้วก็เซตนี้ก็ได้จั่วหนึ่ง
ครับผม
แล้วพออันนี้ตีฮิตก็เซตจั่วอีก แล้วแบนบาสจั่วอีก <laughs> กองแทบจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
จริงครับ
ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ deck มิชูนะฮะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ไม
และผมไฟเตอร์ตุน
ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ